นี่ฮาวก็ครับผมไมค์ครับวันนี้นะครับผมก็อาการก็ดีขึ้นแล้วนะครับ เมื่อวานผมเจ็บคอแต่ว่าวันนี้ผมไม่เจ็บคอแล้วนะครับ ก็คือผมก็สบายแล้วนะครับ เหลือแค่วันนี้มีน้ำมูกยังย้อยๆอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็คือว่าวันนี้ครับเป็นวันศุกร์แล้วนะครับ ผมก็จะได้พักผ่อนแล้วนะครับเพื่อนๆก็คือว่าวันนี้นะครับ ผมก็อาการดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นมาหน่อยครับ ดีขึ้นตรงที่ว่าคอนะครับ เมื่อวานก็คันคอเจ็บคออยู่ตอนที่ผมอยู่โรงเรียนนะครับ แล้วก็วันนี้ก็คือว่าเหมือนเดิมครับที่ว่าคือน้ำมูกมันไหลอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อนๆมันไหลอยู่ตลอดเวลาจนทำงานไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่ายังพอได้อยู่ครับ ผมยังทำไหวนะครับ แล้วก็ผมทำยังไม่เสร็จเลยนะครับ แต่ว่ายังดีนะครับ ที่ว่ายังมีเวลาเสาร์อาทิตย์อยู่นะครับ เราก็ทำนะครับ แล้วก็วันนี้ครับผมก็มีน้ำมูกไหลย้อยอยู่ตลอดเวลาครับ มันเป็นน้ำมูกเหลวๆนะครับ เหลวๆแบบใสๆนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ไปหาหมอ ผมก็ไปรับยามานะครับ แล้วก็เขาก็ให้ยาแบบชนิดหนึ่งมานะครับ ก็คือว่าที่จะทำให้เราง่วงนอนนะครับ คือเป็นยาที่ว่าทำให้ลดน้ำมูกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรากินยาพวกนั้นนะครับ ก็จะทำให้เราง่วงนอนครับ แล้วก็มียาอีกอันหนึ่งครับ ที่ว่าเป็นยาปกตินะครับ ที่ว่าต้องกินจำพวกหลังอาหารนะครับ เช้ากลางวันและเย็นนะครับ ก็คือมียาอีกตัวเป็นยาตัวหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ยาแบบว่าทำให้ง่วงนอนนะครับ ยาที่ทำให้ง่วงนอนครับคือว่าต้องกินแค่ตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับ ที่ว่าเราไม่ไปไหนแล้ว เราก็พร้อมที่จะนอนแล้วนะครับ ก็คือว่าวันนี้ผมอาการดีขึ้นแล้วครับ ที่ว่าสามารถมาทำ YouTube ได้นะครับ แล้วก็วันนี้ครับก็คือว่าผมดีใจมากๆเลยครับ แล้วก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ FC ด้วยครับที่ว่าไม่ได้เจอผมนานครับ คือว่าผมติดธุระครับ แล้วก็วันนี้ครับกะว่าผมจะมาทำนะครับ แต่ว่าผมก็คือว่ายังเป็นหวัดอยู่นิดหน่อยนะครับ เสียงผมจะแหบอยู่นะครับ โอเคครับจบแล้วครับสำหรับชอบและแชร์ subscribe ช่องไม้ channel หลังครูจินด้วยนะครับ ก็ซีเซ่ได้ก็อยู่ทุกคนนะครับใจเจียสวัสดีครับ แล้วก็ผมบอกอีกอย่างหนึ่งครับเลยครับ ว่าวันนี้ผมหากินอะไรร้อนๆแบบนี้นะครับ ผมก็อะไรนะ ผมก็ทำให้ผมโล่งๆนะครับ กินแบบเผ็ดๆนะครับ กินจำพวกมาล่าอะไรแบบนี้นะครับ คือว่าเหตุผลที่ผมป่วยเพราะอะไรรู้ไหมก็คือว่าผมอะครับ ผมเปิดแอร์เย็นไปครับเผลอเปิดแอร์เย็นคือว่าน้องสาวผมเป็นหวัดก่อนครับ แล้วก็ผมก็ไปติดหวัดของน้องสาวผมนะครับ ตอนนี้ครับ ก็เป็นหวัดกันทั้งพี่ทั้งน้องนะครับ <laughs> โอเคครับ ก็ผมขอไปนอนก่อนนะครับ เซียด้วยนะครับ Good night สวัสดีครับ